สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ แหม คลิปนี้ผมรู้สึกเขินๆนะครับ <laughs> ไม่ได้ออกกล้องมานานแล้วครับ วันนี้มันถือเป็นโอกาสดีนะครับ ก็คือผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปเรื่องนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมสารภาพตามตรงเลย งานของผมค่อนข้างยุ่งนะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลา อาจจะมีแค่ทำคลิปสั้นๆ คือเป็นพวกคลิป short นะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดยาวนะครับ ก็เลยได้โอกาสที่จะมาทำคลิปเรื่องนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสั้นๆง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูต้นไม้นะครับ คลิปเนี้ยมันสืบเนื่องมาจากมีคนรักชวนชมท่านหนึ่งนะครับ สอบถามผมมานะครับ ว่าชวนชมอ่ะหลังจากที่เราแขวนไปแล้วอ่ะเมื่อไหร่เราควรจะลงปลูกนะครับ ซึ่งจริงๆไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นประเด็นของคนทั่วทั่วไปนะครับ แม้กระทั่งมือใหม่นะครับ ว่าหลังจากที่เราแขวนชวนชมเนี่ยเมื่อไหร่มันจะควรลงปลูกนะครับ จริง ๆ แล้วไอ้คลิปเรื่องนี้ผมเคยทำบ่อยนะครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้ผมก็อยากจะมาทำมาย้ำอีกทีนะครับ อันดับแรกเลยครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือก็ดูเนี่ยครับ อย่างต้นเนี่ยครับ รากที่มันสีเขียวๆอันนี้มันก็เป็นวิธีการดูง่ายๆเลยที่ต้นไม้ของเราที่มันพร้อมจะลงปลูกนะครับเพื่อนๆมาดูที่ผมแขวนต้นไม้นะครับ และช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ อย่างที่เราทราบๆกันนะครับชวนชมนะถ้าใช้ดีเวลาแขวนเนี่ยอาจจะทำเลที่ดีก็คือแขวนที่โล่งลมโกกนะครับพูดง่ายให้ลมมันพัดผ่าน จริงๆมันโดนแสงแดดอะไรก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ผมก็เลย safe safe ไม่อยากให้ชวนชมมันโดนฝนนะครับ ฝนนี้มันอันตรายเหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆไว้ใจไม่ได้ครับ <laughs> ผมก็เลยมาแขวนไว้ที่ร่มเนี่ยครับสิ่งที่ผมจะสื่อต่อเนื่องจากเมื่อกี้ก็คือเนี่ยเราแขวนชวนชมเนี่ยจนให้รากมันเขียวเนี่ยแล้วที่สำคัญเนี่ยรากมันจะนิ่มชวนชมอ่ะมันเป็นไม้อวบน้ำนะครับรากเนื้อมันจะแน่นรากมันจะแข็ง อย่างเงี้ยผมแขวนเป็นเดือนๆนะครับหลายเดือนด้วยครับถ้าถามผมผมว่าเป็นเดือนๆนี้โอเคครับสองสามเดือนเนี่ยก็ลงปลูกได้ละสองสามเดือนนี่รากมันก็นิ่มเต็มที่แล้วครับแต่ที่ผมเคยแขวนเนี่ยผมพูดตรงๆครับแขวนได้เป็นปีนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องคอยสังเกตด้วยนะครับมีตัวอย่างให้ดูอันนี้แขวนเป็นปีนะฮะข้อเสียของมันก็คือพอผมแขวนนานๆเนี่ยอันนี้น้ำในตัวมันก็หมดไป พอน้ำในตัวหมดไปนะครับมันก็จะแห้งแล้วมันก็จะตายนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ควรที่จะแขวนนานเป็นปีๆนะครับ ผมว่าเดือนสองเดือนนี้โอเคแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูต้นไม้ของเราอีกนิดหนึ่งครับนี่ครับเราก็กลับมาตรงนี้เหมือนเดิมครับ สิ่งที่ผมจะบอกรากมันเขียวเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับทำไมเราถึงต้องรอรากมันเขียวนะครับ เพราะอย่างเงี้ยไม้มันจะสื่อว่ามันพร้อมที่จะกินอาหารแล้วนะครับเพราะพอเราลงปลูกแป๊บเดียวเนี่ยครับเดี๋ยวรากเนี้ยมันก็เดินมันก็พร้อมที่จะกินอาหารเนี่ยแล้วใบใหม่มันก็จะแตกมานี่สังเกตง่ายๆอย่างเช่นตรงนี้เพื่อนๆสังเกตไหมครับเนี่ย เนี่ยผมแขวนไว้เนี่ยเนี่ยทั้งใบทั้งดอกเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเด็ดใบทิ้งไปแล้วนะครับไม้มันพร้อมที่จะกินอาหารเต็มที่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็เป็นหลักการง่าย ๆเลยนะครับ ว่าทำไมเราถึงควรจะต้องแขวนต้นไม้เพื่อให้รอให้รากมันเขียวก่อนนะครับ เราค่อยลงปลูก แล้วสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมก็โรยปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ซึ่งปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยมันก็จะมีทั้งสามเดือนหกเดือนนะครับ เพื่อที่ให้รากใหม่ที่มันแตกมามากินอาหารนะครับเนี่ยครับผมมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์เพื่อนๆนิดนึงนะครับสำหรับคนรักชวนชมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมอาจจะมีต้นไม้มาแบ่งเพื่อนๆนะครับก็มีเพื่อนๆหลายท่านทัก inbox ผมมาเหมือนกันนะว่าผมขายต้นไม้จริงๆเมื่อก่อนนี้ผมขายต้นไม้แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ผมทำงานประจำมันยังไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ถ้าใช้แพ็คไม้จริงๆผมก็สามารถได้นะครับเพียงแต่ว่าคลิปเนี้ยที่ผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆก็คือว่ามันอาจจะจุกจิกนิดนึงนะครับผมอาจจะต้องรบกวนเพื่อนๆเนี่ยครับมาที่สวนผมนะครับหรืองั้นก็มีกรณีหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงช่วงนี้ผมขอเพื่อนๆที่เพื่อนสมาชิกที่เป็นแบบคนที่อยู่พื้นที่ตามกรุงเทพก่อนแล้วผมก็จะขับรถเอาไปส่งให้ได้นะครับเพราะว่าจริงๆเวลาการทำต้นไม้เวลาการแพ็คต้นไม้เนี่ยมันใช้เวลาเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าแบบถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพหรือถ้ามาที่สวนผมเนี่ยอันนี้ยิ่งง่ายเลยครับก็เอายกต้นไม้ไปเพราะจริงๆผมผมมองว่าการที่เราจะต้องแพ็คต้นไม้เนี่ยบางทีมันต้องแบบต้องถอนต้องมาทำรากเลยเพื่อนๆที่อาจจะเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่เห็นต้นไม้ที่เวลามันสวยๆนะครับเหมือนแบบพูดง่ายๆถ้าแบบมารับต้นไม้ที่สวนผมเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ต้นไม้ที่แบบมันสมบูรณ์ตอนที่ดอกมันยังเต็มๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้ผมก็เลยอาจจะรบกวนว่าถ้าเพื่อนๆสนใจจริงๆอาจจะต้องแวะขับรถเข้ามาหาผมที่สวนนะครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเพื่อนๆสนใจจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะขับรถไปส่งให้ตามพื้นที่กรุงเทพช่วงนี้ยังไงผมขอพื้นที่กรุงเทพก่อนนะครับ <laughs> แต่ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามผมด้วยนะครับ โอเคครับผมคลิปเนี้ยผมว่าก็จะจบประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆอะไรแบบนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ